สวัสดีท่านเลยฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะฮะที่ฝนไม่ตกในวันนี้นะครับ พอเดินก่อนเข้าวัดแวะปักตะไคร้ พอดีโล่งเลยวันนี้ สวัสดีเจนันตรีด้วยครับ สวัสดีฮะ มาสองตัวสองใจแล้วนะ เพิ่งจะมาร้องเพลงแรก เฮ้ยขอบคุณครับประเดิมเลยนะฮะ ขอบคุณครับ โอ้โหเพลงแรก ขอบคุณมากครับ โอ้โห ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ กลับเลยได้ไหม
อะไรนะ
กลับเลยได้ไหมเพลงแรกแม่ก็ประเดิมมาแล้ว
อย่าพึ่งสิ จะรีบกลับไปไหนล่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากฮะขอบคุณมากครับ โอ้โหชุ่มฉ่ำกันเลยนะฮะคุณแม่ ฝนไม่ตกแต่ว่าเปียกคุณแม่นี่เปียกแล้ว แป๊บนึงสิแม่ เดี๋ยวให้จับมือ ขอเก็บตังค์ก่อน เดี๋ยวตังค์หาย ฮะตามมาตั้งแต่สมัยที่สองแล้วทำไมไม่ตามแต่แรกอ่ะ
ตอนแรกไม่ว่างไง
ไม่ว่างแล้วทันได้ดูขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ใช่ ตามมาเรียกดีนะ
สวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับสวัสดีนะฮะข้างหลังด้วยขอบคุณครับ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  ผมคิดถึงคุณมากเลยครับพี่ใหญ่
คุณแขกใช่ไหมครับที่คิดถึง
คิดถึงพี่ด้วยพี่คิดถึงทุกคนเลยงี้ดีกว่า
อ๋อคิดถึงเหมือนกันคิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงครับคิดถึงครับ
นึกว่า จะมีอะไรเข้ามาในหูซะแล้ว
ไม่มีหรอกนี่
โอ้โห
อะไรเปื้อนตรงนี้เนี่ยทุกคนดูนี่
ตอนแรกตอนแรกมันไม่เปื้อนหรอก
เปื้อนตรงนี้แหละ
เปื้อนตอนนี้แหละ
นี่ไม่ยอมโกนหนวดใช่ไหมเนี่ย
อ่า <laughs> ทำไมอ่ะ
ตำ ตำปากเลย
โอ้ใช้คำว่าตำปาก ทีแรก เขามาเขาบอกว่าวันนี้เขาปกติเขาจะจับก้นผมแต่วันนี้เขาไม่จับก้นเขาจับอะไรนะเมื่อกี้
จับนม
นี่ครับ ผมเสียความบริสุทธิ์ให้เขาทุกงานเลย
แสดงความคิดถึงกันแบบนี้
อ๋อครับผมจริงอะ
ครับผม จริง
ถ้าเกิดเราคิดถึงกันก็ต้องจับนู่นจับนี่กัน
ใช่จับนู่นจับนี่กัน
เมื่อกี้คุณจับผมไปแล้วนะ
ครับ
ผมขอจับยั่งบ้างได้ไหม
มันจะดีเหรอ
เขาจะเห็นด้วยไหม
แม่บอกจับเลยจับเลย
ไม่ ทางเนี้ย ก็มีปฏิกิริยาอยู่แล้วว่าอย่านะส่วนทางโน้น
จับเลย
แม่อังนี่แทบจะลุกขึ้นไปแล้วอย่านะอย่า แม่อังผมไม่ได้ข่มขืนลูกแม่นะจ๊ะ
เป็นการทักทายแบบเราครับผมครับผมนะฮะโอ้โหวันนี้ชื่นใจแฟนๆมารอหลายๆท่านขอบคุณครับ เอาแหวนก่อนอ่า แม่ โอเคครับโอเคครับ ขอบคุณมากฮะฝั่งนี้ด้วยนะฮะขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณมากครับคุณแม่ก็สวยไม่เบาเช่นกันนะฮะ ขอบคุณครับ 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 สวัสดีวันอัศจรรย์ด้วยนะครับ ทุกท่านเลยนะฮะ อาจจะเอื้อมไปไม่ถึง
ที่อยู่ตรงนู้นโบกไม้โบกมือกันหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ โอ้โห เอื้อมมือไปไม่ถึงอ่ะ
จัดแบบบลูทูธเลย
จัดแบบบลูทูธไปก่อนแล้วกันนะ โอ้โห โบกมือกัน แหม ขอบคุณครับ สมัยที่สองร้องคนแบกรักเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไปฟังเทปดูเลย อ้าว ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าใช่ แม่ให้หนูร้อยหนึ่ง แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ แม่ให้หนูสองร้อย
เอ๊ะมีการต่อรองกันอยู่
โอเคนะ โอเคนะ มีแต่ได้กับได้ อ่ะ เดี๋ยวจัดกันต่อครับผม จัดไปฮะ
ครับผม
ครับผม
เพลงนี้โยกย้ายกันได้ครับโบกไม้โบกมือกันได้ร่วมสนุกด้วยกันได้ครับผม ครับสำหรับทุกกำลังใจนะครับที่มีกับวันนี้ถึงสองศิลปินด้วยกันนะครับก็นะครับ
ครับผม
เรามาร่วมกันสร้างผลงานเพลงทำให้ลูกทุ่งไทยอยู่ได้ตลอดกาลกันแล้วกัน
ครับผม ครับผม
นะครับผม
อาจารย์นักดนตรียังไม่พร้อมนะฮะ
ครับผม
กำลังเติมอยู่ หลอดกำลังเติมอยู่
อะไรนะ คุณใช้คำว่าเติม
เติมแบตเตอรี่ เออ เขากำลังเติมแบตเตอรี่อยู่อุ้ย
อ๋อ ความจริงเขาไม่ได้ใช้เติมนี่เขาใช้อย่างอื่นเลยนะ
ใช้อย่างอื่นเหรอครับอุ้ยวันนี้ใครมาด้วยอยู่ข้างหลังนู่นน่ะ
ครับผม อ๋อไอโอ
ข้าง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 พี่โอ ข้างพี่โอ
โออ๋อ คนขับรถผม
คนขับรถพี่เหรอ คนขับรถอะไรกัน
โอเคตอนนี้พร้อมแล้ว
พร้อมไหมจ๊ะ
เพลงนี้ขยับด้วยกันได้จ้า
ครับ โอ้ แล้วกันโอ้ย น้อยอ่อนแอนแอนยิงสาวสวรรค์สารวันตามพงสง่าสมนอนอ
ชูมือชูมือหน่อยจ้า
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงหน่อยสารวันเอ๋ยเตี้ยลงแล้วพี่สิเดียวเห็น ฮักถึงกำลังช่อใหม่ปลูกเอาไว้ อยู่ในแดนลม รูปหล่อเขาบอกมาโอ รำวงรำวงสารวัน สารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน ลุกขึ้นน้อยสารวันเอ้ย ลุกขึ้นแล้วไอ้ขอบอกข่าวข่าวบ้านเจ้านั้นอยู่ที่ใด สาวไทยจึงงามปานแลสองผู้แก้มสีชมพูอ่องทองพี่ขอฝากสักหน่อยบ่ได้บอกละนะ สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวันเดินหน้าน้อยสารวันเอ้ย เดินหน้าแล้วหากซ้อนแลน้อยเจ้าผู้สาวละน้อยลอยหน้าต่อไป ลำไกลๆใจจะขาดร้อนร้อนอรชรเอวบางภาพนางลำวง สารวันถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังสารวันถอยหลังน้อยสารวันเอ้ย ถอยหลังแล้วก็สร้างต่อสร้างใหญ่สร้างพอมามวนน้ำกันสารวันนี้ลำขึ้นลำลง ลุกขึ้นแล้วก็ถอยหน้าถอยหลังถ้าพอระวังก็เอวขึ้นดอก
สวัสดีครับ
แหม ได้พอโยกย้ายกันบ้างเล็กน้อยนะฮะ